สำหรับช้าง ฟุตบอลไม่ใช่แค่ความบันเทิง แต่มันคืออาชีพของนักกีฬา ก่อนหน้านี้ ฟุตบอลไทยยังเป็นเพียงลีกกึ่งอาชีพ จนกระทั่งปี 2554 ไทยพรีเมียร์ลีก ลีกฟุตบอลสูงสุดของประเทศไทย ได้รับการรับรองให้เป็นลีกอาชีพอย่างสมบูรณ์แบบ จากสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชีย AFC และช้างก็ได้ก้าวเข้ามาเป็นผู้ร่วมสนับสนุนทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลอาชีพ ที่ใหญ่ที่สุดของไทยอย่างเป็นทางการ การเติบโตของไทยพรีเมียร์ลีกทำให้เกิดกระแสฟุตบอลไปทั่วประเทศไทย และยังเกิดสโมสร เกิดอาชีพแก่ผู้คนต่างๆ มากมาย จวบจนถึงปัจจุบัน ช้างได้เป็นผู้สนับสนุนสโมสรฟุตบอลอาชีพ ในระดับต่างๆ มาแล้วกว่า 56 สโมสร ในปีเดียวกันนั้น ประเทศไทยประสบปัญหาอุทกภัยครั้งรุนแรงที่สุดเป็นประวัติการณ์สร้างความเสียหาย และความเดือดร้อนให้กับพี่น้องชาวไทยเป็นจำนวนมาก ช้างไม่รอช้า แสดงพลังน้ำใจไทย ร่วมกับสโมสรเอเวอร์ตัน โดยผู้จัดการทีมและนักเตะ รวมกันใส่เสื้อฟุตบอล พลังน้ำใจไทย Power of Thai
I'm proud to support the power of Thai.
I am proud to support the power of Thai.
And I am proud to support the power of Thai.
ลงแข่งขันในนัดที่เจอกับทีมนอริชซิตี้ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และก่อนเริ่มการแข่งขัน ยังมีการฉาย VTR สถานการณ์น้ำท่วมในประเทศไทยให้ชมในสนามอีกด้วย นอกจากนี้ 4 สโมสรฟุตบอลอาชีพของไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ชลบุรี FC สุพรรณบุรี FC และอาร์มี่ยูไนเต็ด สวมเสื้อที่มีโลโก้พลังน้ำใจไทยลงแข่งขัน และได้นำเสื้อเหล่านั้นไปประมูล เพื่อนำรายได้มาสมทบทุนช่วยเหลือ ฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัย ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข ช้างขอยืนเคียงข้างคนไทย เพราะเราหัวใจเดียวกัน โปรดติดตามต่อไปกับ Chang Football Journey